เอาละครับผมสวัสดีครับมาพบกับอีก ตอนที่3ทั้งหมดสำหรับการ เดินหากล่องแล้วก็แก้ puzzle ไปในตัวนะครับผมก็ทำการเข้ามาที่ประตูลักษณะหน้าตาอย่างนี้นะฮะ ทำการวาง มันจะชี้ลง แบบนี้แล้วขึ้นโอเคอันนี้เราทำฐานก่อนนะฮะผมชอบทำฐานก่อน แล้วก็มีงอ
ふん。
ยังไงเนี่ยมันอันไหนเนาะอันเนาะ อันนี้เหรออ๋อให้เป็นอันนี้แล้วฮะ โอเค ก็เลยเข้ามาเลยฮะ โอเคครับผมก็จะมาเจอห้องโถงแบบนี้นะฮะให้ออกขวามานะครับผม อันนี้มันจะมีกล่องหนึ่งกล่องอยู่ข้างล่างนะฮะเราจะทำพ่วงกันเลยนะฮะโอเค เราจะเดินอ้อมน้ำไปฮะแล้วเข้ามาในห้องนี้นะ โอเคครับผมเมื่อมาถึงห้องนี้นะฮะให้เราทำการตีน้ำนี่ออกมาก่อน
よっ。
คุณจะสังเกตเห็นลักษณะว่ามีดวงดาวตรงนี้นะฮะ มันต้องการอะไรจากเราโอเคมันต้องการรูปหัวใจจากเรานะครับผม นี่เลย ตีแบบนี้เลยครับผมตี ตี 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 นี่ฮะมันต้องการรูปหัวใจแบบนี้จากเรานะฮะถามว่าดูยังไงก็ดูแบบนี้ครับผมเห็นไหม ลองจับจอหักไปดูอีกมุมหนึ่งก็จะเห็นว่าเป็นรูปหัวใจนะฮะ โอเคแล้ว พอหมดนี่เราทำยังไง เราเห็นกล่องในน้ำนั้นใช่ไหมให้เรามองลงตรงพื้นนะคุณเห็นเงาสะท้อนไหม แสดงว่าข้างหน้ามีทางลับครับผม เห็นไหมมันจะมีทางลับนะฮะ โอเคครับผมพอมาถึงห้องนี้ เราเก็บกล่อง กล่องปลอมครับผม กล่องปลอมเห็นไหม ให้เราทำการตีน้ำแล้วก็มองในพื้นครับผมเราจะเห็นกล่องรูปกล่องให้เราเก็บ นี่คือกล่องจริงนะฮะ โอเคแล้วก็มองลงพื้นครับผมคุณจะเห็นดำๆข้างหน้านั้นคือทางไปต่อครับผม อันนี้มันก็จะเป็น เดี๋ยวผมคิดก่อนนะมันเฟกนะอันนี้นะ สักครู่นะฮะเดี๋ยว ลองจุดเอาน้ำ
総流水泳。
ปาดดูก่อน
よっ。せ。
เราจุดน้ำฝั่งนี้ก่อนนะฮะแล้วที่เราจะเห็นเงาสะท้อนนะครับผมเห็นไหมเห็นในพื้นไหม เห็นเงาสะท้อนไหมโอเค เห็นเงาสะท้อนแล้วก็ทำการจุดตามเงาที่เราเห็นครับผม เราได้กล่องไปกล่องหนึ่งครับผม แล้วก็เพื่อเรามองพื้นนะฮะ เราจะเห็นว่ามีดำๆข้างหน้านะก็ไปต่อได้ครับผม ส่วนนี้ก็ทำการตีตรงนี้นะครับผม
と、よっ。
จะพังยังเนี่ยโอเค มันจะทำการปล่อยน้ำออกมาจากตรงที่เราติดเอากล่องเมื่อกี้ไม่ได้นะฮะแล้วน้ำมันช่วยอะไรเราน้ำมันช่วยอะไรเราคราวนี้มาดูกัน เราจะสังเกตเห็นนะครับผมว่าคบเพลิงตรงนี้มันจะมีไฟขึ้นนะฮะมันจะมีแสงสว่างเหมือนจุดไฟอยู่ แต่ตรงนี้จะเป็นแบบเงียบเลยแบบไม่มีไฟขึ้นเลยตรงนี้ก็มีนะเห็นไหม ตรงนี้ก็จะมีทองทองครับผมทีนี้เราก็เข้าใจกันแล้วเนาะ เราจะทำการจุดไฟตรงนี้ จุดไฟตรงนี้ แล้วก็ทำการ
幻影よ。
ดับไฟตรงนี้ครับผมก็คือเราจุดไฟแค่เฉพาะ1อัน2อัน3อันตรงนี้แล้วก็ดับไฟ2อันตรงนั้นครับผม โอเคแล้วเราทำการเดินกลับถอยหลังกลับไปครับผม เมื่อเดินถอยหลังกลับมาที่เก่านะฮะเราก็จะมุ่งหน้าไปที่สระน้ำที่เราลงไม่ได้ตอนแรกนะฮะที่มันมีกล่องอยู่1อัน ซึ่งตอนนี้เราได้ทำการปล่อยน้ำออกมาแล้ว มันก็จะสามารถลงไปข้างล่างได้นะครับผมแล้วก็เก็บกล่อง แบบสบายใจเลย เราทำการขึ้นมาคืนครับผม โอเคครับผมดันเจียนนี้ก็คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะฮะไม่น่ามีอะไรเพิ่มมานะ เราก็ทำการเดินออกไปอย่างหล่อๆหรือสวยๆ ตามฉบับเราเลย โอเคครับผมเป็นอันจบกับ ดันเจียนหน้าตารูปร่างแบบนี้นะฮะ ถอด เป็นอันจบครับผมแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับผม